มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ออกช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ เนื่องจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด มอบให้ตอนสูทกรรมมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ออกสำรวจพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งในวันนี้ได้เข้าช่วยเหลือรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรจำนวนสองราย ที่บ้านดงยาง หมู่ที่สอง ตำบลสีแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด และรับซื้อปลาดุกจากวิสาหกิจชุมชน โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อดิน ของเรือนจำมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะนำวัตถุดิบที่ได้นี้มาประกอบอาหารในโรงประกอบเลี้ยง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด เพื่อเป็นอาหารให้กับกำลังพล โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด จะดำเนินการสำรวจพื้นที่เพื่อเข้าช่วยเหลือเกษตรกรภายในจังหวัดร้อยเอ็ด ตามนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรของกองทัพบกอย่างต่อเนื่องต่อไป กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ศูนย์ประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด รายงาน